นี่ครับ อันนี้เป็น หมากที่ฝักที่เรากินนะครับอ่อนแล้วแต่ตัวนี้นะครับนี่ พันธุ์ที่ผมเพาะปลูกตัวนี้เป็นป้อมๆจะไม่ยาวเหมือนตัวนี้นะครับยังเหลือตัวนี้ นี่ครับ มันจะประมาณนี้นะครับ ลูกสุกนะครับอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เม็ดมันก็นี่ครับ นี่ครับตัวดำตัวสีน้ำตาลนี่นะครับเดี๋ยวลมมาแรงครับ นี่ครับเป็นเมล็ดของมันที่มันติดอยู่ตรง นี่ครับ อันนี้เป็น สลิดที่กินหมากมันนะครับไม่ใช่ เป็นสลิดที่เขาผักกระจรที่กินดอกนะครับตัวนี้เป็นกินหมากครับมันจะมีสองแบบนะครับ ครับ
Here we go.
นี่ครับ ผักสลิดนะครับ พันธุ์นี้ผักสลิด พันธุ์นี้ผมเอามาจากป่านะครับคือเอาเป็นเมล็ดมาเลยครับก็คือ เนี่ยผักสลิดหรือกระจรสลิดนะครับ อันนี้เอามาจากป่าแต่นี้จะแก่หน่อยหนึ่ง แต่ก่อนผมก็เอาเป็นพันธุ์แบบนี้มาเป็นเมล็ดสุกนะครับ แล้วก็เอามาเพาะชำ แล้วก็มาปลูกลงตรง ที่มีต้นไม้ให้มันขึ้นไปนะ พอดีเมื่อกี้ผมปีนนะมดแดงเต็ม <laughs> นี่ครับ ก็เก็บยังไม่หมดดีครับก็จะมีรุ่นต่อไปยังเหลืออยู่เยอะเลยครับนู่นตรงสุดปลายต้นมะม่วงนั่นครับผมปีนไปเมื่อกี้นะ นะครับ ปลูกแล้วไว้กินขายได้นะครับตัวนี้แถวบ้านยังแพงด้วย สามลูกสี่ลูกสิบนะครับตัวนี้ ผักที่ เป็นพืชที่น่าปลูก อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีพื้นที่เยอะๆเดี๋ยวผมจะตัดเป็น ท่อนพันธุ์ไปชำนะครับมันน่าจะรอดอยู่ คล้ายๆผักขจรกินดอกนะครับ ฝั่งนี้ได้ตัดออกแต่ก่อนมันก็ขึ้นมาตรงสายไฟนะผมได้ตัดออกนะครับกลัวไฟมันจะ รั่วนะครับก็เลยได้ ตัดกิ่งนี้ออก นี่ครับฝั่งนี้เยอะมันย้อนแสงครับ นี่ยังมีลูกติดอยู่ครับแต่มองในกล้องมองในตาเปล่ามันจะมองยากครับเพราะมันลงกับ ใบมะม่วงครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้ นะครับ ผักขจรเป็นนี่ครับ จะตัดเอาแต่จะเอาท่อนใหญ่ๆกว่านี้หน่อยครับจะจะเอาประมาณสักขนาดนี้ นี่ครับต้นครับ ผักขจร ก็จะเอาพันธุ์ใหญ่ๆสักประมาณนี้ป้องเนี้ยตัดตัดเป็นท่อนยาวๆแล้วชำลงครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกเป็นซุ้มที่จอดรถนะครับ นี่ นี่ครับใครไม่รู้จักต้นขจรหรือ ผักสลิด ส่วนมากแถวบ้านเขาเรียกผักสลิดนะครับ ตรงนี้ติดสายไฟนะครับเดี๋ยวรอ เก็บรุ่นนี้หมดนะครับยังมีลูกอยู่ครับเห็นไหมครับตรง เดี๋ยวจะซูมให้ดู มองเห็นไหมโน่ ประมาณนี้นะครับผักขจรครับนี่ก็ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ สวยครับ ยังมีรุ่นเล็กๆนี่เยอะ ครับ อ๋อแม่จับนะหนู เดี๋ยวต้อง ก็ได้ ตัวแม่จับ เออ โอเคมีคนมาขอซื้อแล้วครับ เก็บเก็บเป็นไม่ได้ครับ เขามาขอซื้อแล้วครับเมื่อกี้คนญาติข้างบ้านนะครับ ตรงนี้ ขอซื้อแล้วครับ ผักที่หากินยากแต่ก่อนอยู่ตามป่านะครับทุกวันเราก็ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับขี้เกียจเข้าป่ากันเราก็เอามา ไว้แถวบ้านแบบนี้แหละครับมันก็ดีไปอย่างนะครับ นะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก ต้นนะครับ แล้วสนใจที่จะปลูกครับ เอาพันธุ์จากป่าก็ได้พันธุ์ผมยังเหลืออยู่เลยครับ จะมีพันธุ์ป้อมๆแล้วก็ยาวๆเก็บไว้ในรถอยู่ครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ยังเพาะไม่หมดก็น่าปลูกอยู่ครับนี่ปลูกได้ปีกว่า ประมาณปีเกือบสองปีแล้วตอนนี้ได้เก็บสองสองรุ่นแล้วครับ สามรุ่นนะเก็บ มันมีน้ำตลอด ช่วงมันแล้งแล้วเรามาลดน้ำมันก็ได้กิน ปีหนึ่งโอ้เนี่ยเก็บไป รอบนี้เก็บ สามรอบแล้วครับตอนนี้ เก็บสามรอบแล้วครับ ได้ก็ประมาณขนาดนี้ครับ นี่ครับผมลงดินแค่สองต้น สองต้นนะครับในหลุมนั้นครับ เนี่ยในหลุมหลุมนี้นะ ต้นมะม่วงครับ ปลูกใส่ต้นเลยครับนี่ แค่สองต้นนะครับเนี่ย ดูการเจริญเติบโตก็เยอะ เดี๋ยวจะทำกระท่อมที่นาเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปลงที่นู่นครับ นะครับยังไงก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ เอา ยังไงอะผัก ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบกินน้ำพริกนะครับ แถวบ้านชอบนะครับผักแบบนี้ อ่ะยังไงก็อย่าลืมช่องเล็กๆน้อยๆนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ลุงเมาคุณเรื่องแซ่บๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น หมากที่ฝักที่เรากินนะครับอ่อนแล้วแต่ตัวนี้นะครับนี่ พันธุ์ที่ผมเพาะปลูกตัวนี้เป็นป้อมๆจะไม่ยาวเหมือนตัวนี้นะครับ มันเหลือตัวนี้ นี่ครับ มันจะประมาณนี้นะครับ ลูกสุกนะครับอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เม็ดมันก็นี่ครับ นี่ครับตัวดำตัวสีน้ำตาลนี่นะครับเดี๋ยวลมมาแรงครับ นี่ครับเป็นเมล็ดของมันที่มันติดอยู่ตรง นี่ครับ อันนี้เป็น สลิดที่กินหมากมันนะครับไม่ใช่ เป็นสลิดที่เขาผักขจรที่กินดอกนะครับตัวนี้เป็นกินหมากนะครับมันจะมีสองแบบนะครับ ครับ